1 2 3
ได้ลูกหยิบก่อนนะ
โอ้ยตังนะ เอาเลยไม่เป็นไรลูก
ออมเล็ตหยิบก่อนแล้วเรามาแย่งขามือ เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องเฌอเบ็ท FUNNY หูยทำไมทุกคนน่ารักอย่างนี้อ่ะรู้จักด้วยเหรอมาริน่าเคยดู SHERBET FUNNY ไหมคะ
เคยดูค่ะ
เคยดูใช่ไหมนี่แม่อูมีขนมมาแจกเด็กๆด้วยนะ อยากกินไหมคะออมเล็ตรู้ไหมว่า บอกเพื่อนๆดีว่ามันรสชาติมันเป็นยังไงคะลูก
อร่อย
มันเป็นรสผลไม้นะทุกคน มันเป็นรสผลไม้นะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่อูจะสุ่มแจกให้นะ แล้วให้ทุกคนมาเรียงหน้ากระดานให้แม่อูหน่อย
อร่อยทุกรส
แม่อูจะแจกให้ทุกคนกินทุกคนเลยนะ แต่ว่ามันจะมีพวกรสอะไรอ่ะรสโค้กรสส้ม
รสส้ม
รสแอปเปิ้ล
รส
คือเยอะแยะไปหมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวยื่นไป ยืนรอเร็วยืนรอเดี๋ยวแม่อูจะแจกนะ วุ้นเส้นวุ้นเส้นมาฉีกให้แม่อูหน่อย
Okay.
มาให้วุ้น
ออมเล็ตด้วยขอฉีกถุงหนึ่ง ขอฉีกหน่อยขอฉีกหน่อย
รอค่ะ ทุกคนรอหนูเป็นเด็กต้องนั่งรอยืนรอนะคะ มาเอามาให้แม่อูค่ะ นี่นะคะ เอาวุ้นเส้นเอา
นี่มันติด ก็เทมไว้ดี
นี่ นี่นะคะ
ว้าว
นี่นะคะ ทุกคน
อยากได้สีแดง
อยากกินไหมเรียงหน้ากระดานค่ะ
อยากได้สี
เรียงหน้ากระดานค่ะ เรียงหน้ากระดานค่ะ ทุกคน
อยากได้สีม่วง
ทุกคนพร้อมกินกันแล้วหรือยัง อยากได้สีอะไรกัน อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง เดี๋ยวเขาเอาอะไรปาใส่หัวเรานะลูกอ่ะ
มีสองอัน
เดี๋ยวให้น้องเฌอเบ็ทดึงไปก่อนหนึ่งชิ้น
เราเอาสีฟ้า
เฌอเบ็ทเอาสีอะไร สีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าไปแล้วนะ อุ้ยเดี๋ยวแกะใหม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บมาแล้วนะทุกคนอ่ะให้น้องเฌอเบ็ทเลือกก่อน
โอ้ย
น้องเฌอเบ็ทเลือกสีอะไร ต้นน้ำสีอะไร ต้นน้ำสีอะไรครับ
ฟ้า
หยิบไปเลยครับลูก
ไหนอะฟ้า
ได้ไหมครับ เดี๋ยวให้เด็กๆเขาเลือกนะ มารีน่า มารีน่าเอาสีอะไรคะ
ฟ้า
สีต่างๆ ออดี้หยิบเลยลูก ต่างๆออดี้หยิบเลย
ขอร้องอ่ะ
พี่วุ้นเส้นหยิบเลยออมเล็ตหยิบ
ฟ้า
หนึ่งชิ้นนะ พี่นัทหยิบ ทุกคนแกะค่ะ แกะออกมาแล้วก็อย่าเพิ่งกินนะทุกคน
อย่าสลับกันไม่สลับกันนะ
ทุกคนแลบลิ้นแล้วก็เอาวางไว้บนลิ้นนะ ถ้าใครเอาวางไว้บนลิ้นค้างไว้แม่อูจะให้เพิ่มอีกซองหนึ่งเอาใส่เยอะๆเลยค่ะ ใส่เยอะๆเลย อันนี้วุ้นเส้นนะออมเล็ตเต็มเลยไหนออดี้ ตังตัง ต้นน้ำ พี่นัทเฌอเบ็ทสีฟ้านะน้องมารีน่าได้ยังลูก ได้ยังคะไหนทุกคนละ แลบลิ้นออกมา อร่อยไหมคะกลืนทุกคนกลืนกลืนค่ะ ทุกคนกลืนค่ะ เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมพี่นัทเป็นไงบ้างลูก อร่อยไหม
อร่อย
ทุกคนอร่อยใช่ไหมทุกคนอยากได้อีกไหม
อยากได้
ลองแบ่งให้เพื่อนๆกินไหมลองให้เพื่อนๆชิมลองจับคู่แล้วก็ให้เพื่อนๆชิม
มีหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรออ่ะทุกคนนั้นมายืนแล้ว เอาแม่อูจะโยนให้นะรับให้ได้นะมันมีแค่4 ซองนะลูก ใครได้ อยากได้ไหม
อยากได้ครับอยาก
อยากได้ไหมห้ามเสียงดังนะห้ามเสียงดังนะอยากได้ไหมทำไมต้องเดินตามแม่อูด้วยทำไมไม่ยืนอยู่เฉยๆ ใครยืนอยู่เฉยๆนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ 1 2 3อยู่ที่มืออยู่ที่มือ
กินไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้แม่ผิดกติกานะไม่ได้เดี๋ยวแม่อุจะโยนไปถอยหลังไปลูกถอยหลังเดินถอยหลังไปนะแม่อุนับ1 ถึง 3นะ
ถอยหลังแล้วแม่
ถอยหลังไปให้ไกลเลยทำไมต้องทะเลาะกับเพื่อนด้วยเนี่ยมีปัญหากันแบบนี้นะ ทุกคนเตรียมพร้อมยัง เตรียมพร้อมยัง
แล้วครับ
1ถอยหลังไปอีกค่ะลูกถอยหลังไปอีกค่ะถอยหลังไปอีก
ถอยหลังมาให้หมด
ถอยหลังไปอีกค่ะ
แล้วแม่อุดรมาทำไมเล่า
ก็แม่อูต้องไปตรงกลางตรงนู้นค่ะลูกไปทุกคนถอยหลัง นะ พร้อมหรือยังออมเล็ตถอยหลังค่ะ พร้อมหรือยังคะ
ถอยหลังไม่ถอยหลังไม่ถอยแล้ว
1 2 3เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้โยนอย่าพึ่ง1 2ไม่ต้องมาค่ะแม่อูจะยืนวงกลมกันก็ได้นะจับวงกลมแล้วแม่อูจะยืนโยนไปตรงกลาง โอเคไหม ออมเล็ต พร้อมไหม4 ซองนะให้เด็กๆเขานี่นะ1 2 3
ลูกหยิบก่อนนะ
ออมเล็ตไม่เป็นไรลูก
ออมเล็ตหยิบก่อนแล้วน้องมาแย่งขามือ
ไม่เอาลูกไม่ร้องไห้แม่อูบอกไม่ร้อง
น้องแย่งขามือ
โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ก็จะเป็นแย่งขามือลูกถือมาก่อนแล้วน้องก็แย่ง
โอ้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่อูซื้อให้ใหม่นะโอเคไหมเอิบก่อน
เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันนะครับ ว่าน้องเฌอเบ็ทแย่งคามือจากพี่ออมเล็ตอย่างที่พี่ออมเล็ตเขาพูดจริงหรือเปล่า มองกันทันไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวว่าโอจะกอภาพให้ช้าลงนะครับดูกันช้าๆชัดๆไปเลยนะครับผม พอมาถึงจุดนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าน้องเฌอเบ็ทเขาก้มลงไปหยิบก่อนแล้วพี่ออมเล็ตเพิ่งเห็นเลยก้มลงไปหยิบตาม เรามาดูกันต่อกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นะครับน้องเฌอเบ็ทเขาหยิบได้ก่อนนะครับ ไม่ได้แย่งจากมือพี่ออมเล็ตนะ
เอิบก่อน เดี๋ยวให้น้องแบ่งให้โอเคไหม
ไม่เอา
นะออมเล็ตเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ
ก็น้องจะกินเดี๋ยวลูกดูว่าน้องจะกินหมดก่อนนะ
ออมเล็ตเราใครได้บ้างเมื่อกี้ใครได้บ้างตังๆแล้วก็ใครวุ้นเส้นแล้วก็ใครอีกคะ
ไม่นะ
ออดี้หุยดูน้องออดี้ให้อ่ะคิดดูดิน้องออดี้แบบเสียสละมากดูดิ
อยาก
น้องเฌอเบ็ทก็ให้ด้วย ไม่มีเลยเหรอ หนูแย่งไม่ได้เหรอลูกอู้ทำไมพี่ตัวใหญ่ๆถึงให้ดูเนี่ย ออมเล็ตซึ้งใจออดี้มากเลยนะ ออดี้ดีใจไหมออมเล็ตดีใจไหมขอบคุณน้องหรือยัง ขอบคุณน้องหรือยัง หอมแก้มน้องออดี้ก่อนเร็ว รักน้องดีไหมทีหลังอย่าแกล้งน้องออดี้อีกนะ โอเคไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องเฌอเบ็ทด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่อุ๊บซื้อมาฝากใหม่นะทุกคนอย่าทะเลาะกันนะคะลูก บ๊ายบายค่ะ
แม่อ้วนหนูไปแลกกับพี่วุ้นเส้น
โอเค แบ่งกันกินนะทุกคนไปกลับบ้านได้แล้วค่ะมืดแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย